วัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้หนึ่งรงค์กรพามากินผลไม้ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะมะละกอฮอลแลนด์ลูกใหญ่ๆนะคะ มะละกอฮอลแลนด์นี้สีจะไม่เหมือนมะละกอสายพันธุ์แขกดำแขกดำนี่หายากค่ะเพื่อนๆหรือว่ามะละกอบ้านๆเราเนี่ย สีจะแตกต่างแต่ความอร่อยยกให้เหมือนกันค่ะแขกดำ เนื้อเขาจะแน่นๆนะคะ มะละกอกินแล้วมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ อย่าลืม หลังอาหารมื้ออาหารแล้วก็หาผลไม้ อร่อยมากินกันนะคะหวานๆไม่หวานมากค่ะก่อนหรือหลังอาหารนะคะเพื่อนๆมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมะละกอแขกดำหรือมะละกอฮอลแลนด์สองอย่างนี้อร่อย แต่แขกดำหายากมากเพื่อนๆมาอร่อยด้วยกันนะคะ เรื่องความอร่อยไม่หวานมากนะคะ แต่แค่ ฮอลแลนด์เนื้อเขาจะแน่น แน่นและอร่อย ชอบตรงที่เขาไม่หวานมาก โห อันนี้ลูกหนึ่งนะคะปอกแล้วแช่ตู้เย็นไว้โห สุดยอดมากเพื่อนๆ บ้านรงค์กรจะชอบผลไม้ จะเน้นผลไม้เยอะๆ ก่อนมื้ออาหาร พอเรากินผลไม้ลงไปแล้วเราก็จะกินข้าวได้น้อยเพราะและหลังอาหารแล้วก็ ผลไม้ตามอีก ก็จะเป็นอย่างนี้ดีนะคะเพื่อนๆ หวานไม่มากเนื้อแน่น สมัยก่อนนี่แขกดำนี่หาง่ายๆนะคะเดี๋ยวนี้หายาก แขกดำก็จะเนื้อแน่นๆลักษณะเหมือนฮอลแลนด์ค่ะเพื่อนๆแต่ช่วงนี้หายากมากๆ ชิ้นใหญ่ๆคำใหญ่ๆ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ พอเราบอกแช่เย็นไว้แล้วมันก็อร่อยอร่อย มาอร่อยด้วยกันนะคะ ถ้าเผื่อเราไม่ได้กินข้าวจานนี้หมดเลยนะคะ หมดมันอร่อย อันนี้ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่ นานๆจะเจอฮอลแลนด์ถูกใจ ส่วนมากจะลูกเล็กๆ เล็กแต่เขาก็เอาก็อร่อยนะคะ แต่นี่ ลูกใหญ่ถูกใจมาก ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ชมคลิปจนจบ ขอบคุณที่สนับสนุนกันเลื่อนมา ขอบคุณผู้สนับสนุนท้ายคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปกินต่อนะคะมะละกออร่อยอร่อยจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าค่ะ